น้องคิดถึงใช่ไหม
เธอโยกอยู่ในฟลอร์ขวาซ้ายขวา เธอโยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้าย เธออยากโดนฉันหยอกหันหลังมา สุดหล่อก็แค่เหลียว คงไม่เสียวแต่แค่หลอก
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้น น้องไม่คิดถึงคนนี้ น้องคิดถึงแต่คนนั้น ตั้งหลายปีแยกพัน แต่น้องคิดถึงใช่ไหมชิมิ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 
CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Lauriel จากที่เห็นนะครับ เราจะสู้กับโบบาชูที่สู้กับโบบารอนนะครับแต่อีกเลนหนึ่งเราสามารถสจวตด้วยเป็นสายเวทนะครับ
私をがっかりさせなければよいのです。
จากการเล่นใน stream เพื่อนๆอ่าพอไปวัดไปวาได้อ่าผมลองมาโซโล่นะครับ อืมลองมาโซโล่นะครับ สำหรับตัวของโบบารอนจะแพ้ตัว stun อย่างเช่น ตันนานๆนะครับ หรือแพ้จับนะครับ มันจะเป็นพวกประมาณนั้นเลย ส่วนในเรื่องของ แพ้ตัวอะไรบ้างใช่ไหม ถ้านับณตอนนี้นะครับ เป็นทาจิป่า โดนปาดโคตรแรงนะครับ ในเรื่องของมาล็อกโรมิงก็แทบจะแบบสู้แทบไม่ได้เลยครับในไฟห้า ประมาณนี้ และนี่คือตัว true damage นะครับ <laughs> มาแล้วอะยังไงสิ อ่ะสไลด์เหมือนกันนะ นายสไลด์เราสไลด์นายสไลด์อืมเราสไลด์สู้ ประมาณนี้ครับ ส่วนในเรื่องของการออกโบบารอนนะครับ ออกของเขาสามารถออกของกันได้แล้วแต่เขาเลยนะครับ จะเล่นเป็นสายไหน เราสามารถออกตัดเลือดได้ เหมือนกันครับแก้ทางกันไป เออ Lauriel ก็สามารถออกได้นะครับ ขอสะท้อนขอสะท้อน ออกการเวทก็ได้เหมือนกัน
そして美しい。
มาจั่วกันเลย ตอนนี้ผมทิ้งแล้วนะครับ ทิ้งไปเติมเพื่อน เหมือนเดิมนะช่วงต้นเกมแบบนี้ก็ต้องไปไฟมังกรกับเพื่อนๆนะครับ มูลานกระโดดมาละ แบบนี้ไฟห้า แบบนี้ คุณแม่รำคุณแม่เปิดฟลอร์โยกซ้าย โยกขวา เรา โยกอยู่ในฟลอร์โยกอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้าย แม่ ช่วงเทศกาลนะครับ เหล่าแม่ๆได้ไป เล่นสงกรานต์นะผม ทำเหล่าหน้าที่แม่ๆครับ คุณแม่จะโยกซ้ายขวาซ้าย โยกอยู่ในฟอร์ ซ้ายขวาซ้ายตาเบสดิครับซ้ายขวาตาเบสดิครับ อุ้ยแต่ถ้าเขาหลบแล้วก็อะไรดีๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เอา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  ล้มนะครับเนี่ย เล่นหนึ่งหนึ่งนะครับ อาโกนี่ไปเลยเดี๋ยวผมเอาฟินิกเทียเอาแค่ buff ในเรื่องของเวล buff นะครับเวล เวล up ปุ๊บ
人の命は儚く。
ได้ mana ได้ เอช พี แค่นั้นเลยเดี๋ยวผมขออาโกนี่แล้วกันเอาไว้เผาซะหน่อย พี่แกฉันจะเหิมเกิม นั่นแน่ โดดเหินไปหากันไปไหนครับเนี่ย กูโดดคืนนะดิ
生徒たちは
<laughs> อ่ะเสมอภาค
私をがっかりさせなければ。
คนเรามันต้องเสมอภาคนะครับขอดูท่าวัดเต็มๆอุ้ยเป็นคุณหมอเลยครับเนี่ยอย่างนี้ต้องต้องการโบ๊ะบอลลอนมานอนเตียงเลยนะครับ ถอยแผ่นผมว่าจังหวะนี้ยังไม่ได้ต้องไปเคลียร์ข้างบนแต่ว่า กูไม่เอาดีกว่า <laughs> โดนสตันนะครับ คือโดนใบไปหวันเลย แล้วสามแบบนั้นด้วย โยกอยู่ในฟอร์ ซ้าย นี่ไงส่วนนี่ตรงอันนี้ขวาด้วยขวาอีกทีขวาอีกที แต่นี่มีเพื่อนมาช่วยนะครับผมก็เจ็บอยู่เหมือนกัน ไม่หันหลังมา เอาเรื่องครับ แล้วก็จะโดน stun ของโบบอลอนเต็มที่นะเต็มที่ก็ skill สองกับ skill สองถ้าเขา stack นะครับมี stack แต่ปกติแล้วมันจะ dash สองทีมากกว่า เล่นโบบอลอนบ่อยครับรู้รู้มือ <laughs> รู้มือ วิเจเนซิสบัสอย่าง
この世に暖かい日差しは。
อย่างนี่ไง นี่แหละเขาจวนเนี่ยซ้ายนี่ฟิกเกอร์เปิดโบเปิดฟลอร์ เปิดฟลอร์นี่ซ้ายนี่ครับ ซ้ายอย่างเดียว
噛み砕くのです。
อันนี้เราแก้ทางไปสองตำแหน่งเลยนะครับ เขาชอบ มันอยู่เอาซ้ายอะน้อง เขาจะมาเช่ นึกว่าจะดึงโดนอ่ะ ก็โดนคิดว่าผมเป็นไดบอเป็นไดอะ
砕くのです。
แต่ถ้าเราโดนสตันก็ชิมหายไววอดเหมือนกันนะครับปกติแล้วเพื่อนๆ พวกสเปลอะไรอย่างเงี้ย Purify ก็ได้นะครับระเบิดก็ได้ แอร์วิก็ได้นะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็น Purify นะครับล้าง คือมันจะเล่นต่อเนื่องได้ดีกว่าอย่างเช่นเกมนี้ครับโดนโดนใบอะไรเราแทบจะด้องขี้เลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง ถ้าเจอคนเล่นดีแลกเป็นๆนะครับคือแม่งงกุนจัดอะพูดตรงๆนะแม่งงกุนจัดอะสตันไม่มีหยุดไม่มีหย่อน โยกอยู่ในฟลอร์นี่โยกอยู่ในป้อมแล้วในจังหวะ ที่ผมจะโยกอยู่ในฟลอร์ไม่ตายสักทีมา โยกอยู่ในฟลอร์ โอ้โหฟลอร์คูโดลาส
たちの力はの一部となるのです。
<laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
光栄なことではありませんか。
อันนี้ก็ดูของกันไปด้วยว่า เราจะแก้เขาด้วย Paladin of Toy ดีไหมนะครับว่าเกมนี้มันมันก็คุ้มเหมือนกันนะ เป็นคีร่าเวทแรงๆนะครับ โบบารอนอีก
人の命は儚く、
แต่เรามี true damage เลยครับ
そして
โยกอยู่ในฟอร์ดโยกอยู่ในป้อมไปเลย ป้อมไม่ค่อยสำคัญกับ Lauriel เท่าไหร่นะครับถ้าเจอคนได้เป็นนี่ เลือดแม่งแทบไม่ลดเลย หนึ่งมาตายเพื่อนนี่กูดักทางนี้ไปก่อนเลยนี่ดักทางนี้เก็บ stack เรียบร้อยอุ้ยแต่เขากระโดดได้แต่ผมไม่มี ulti ไม่มี ulti สามวินาที จังหวะคุณจะกูสวน สวนไปฝั่งนู้น ไม่มี ulti ครับ มาครับฟอสการ์ด บอกเลยเราจะรับ damage ได้เยอะขึ้นนะจ๊ะ ดูดแบบนี้โอ้โหตายกลางอากาศ true damage เฮ้ย เฮ้ยมี mana หรือ ประมาณนี้นะจ๊ะ ใช่ครับ โบบอลอนแพ้ตัว true damage เลยครับ เดี๋ยวถามมันก็แล้วแต่ patch แล้วบางที patch นู้นน่ะมูลาดมันมาอุ๊ย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว โหกูสาขำรอ โอ้ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดน burst ก็คือตาม patch นะครับบางที patch นู่นเลยนะผมก็จะแบบเอาตัวมาแก้มูลาดโอเมนถีอ่ามวยเตะแม่งอะไรอย่างนี้นะครับมันก็แล้วแต่ patch ว่าตัวนั้นตัวอะไรเก่งนะครับผมก็เลย อยากจะหาว่ามีตัวอะไรสามารถรับพี่แกได้บ้างนะครับเพราะว่ามันปวดจริงๆถ้าอยู่ใน offlane แล้วมันเกิดอ่ะมันมันมันปวดหัวนะครับ วิเอา เอา เอาอย่างตายตายตายเลยนะครับเนี่ย ดูสามไม่มีล้างด้วยลำเต็มระบบเอาแล้วว่าฮายาตูเราเอาให้อีกแล้วครับกูตายปุ๊บเพื่อนโหดทันที ผมอยากได้ช็อตแบบนั้นบ้างอะแบบว่าแก๊กดูดอะไรเงี้ย ลำบ้างอะเปิดฟลอร์ คุณแม่จะเปิดฟลอร์นะคะ
たちが私をがっかりさせなければ良いのですが。
วาตาชิโน ลอเรียลเดสกา อ่าฮะมีหลบนะมีมีหลบไทยก็นะ แล้วคุณจะรู้หรือไม่ ว่าอันนี้ นี่คือ vivo Hilux พร้อมชนเปิดตำแหน่งรอเลี้ยวเยี่ยวเหนียวรอเลี้ยว ใครได้ครับเนี่ยโอ้เป็นเพื่อนเราที่ได้ไป Infinite Slayer อืมเปิดฟอร์ นะครับ ถ้าเธอหันมาอีกทีนะครับ เธอจะไม่เจอเรานะครับ เพราะเราไปโยกอยู่ในฟลอร์ <laughs> มีไม่เยอะจัดช่วงสงกรานต์นะครับ กูติดเลย เล่นกับแก๊กดีกว่า ดึงมาตาย คุณสมบัติจากนึงเหมือนจะได้ป้อมนะครับ แต่ว่าไม่ ทำเป็นว่าเราจะเข้าสุดนะครับ ใครจะไปจะเอ้า อันนี้ดิ <laughs> ไล่หนึ่งที รับกูด้วย อืมไปไหนไปด้วยช่วยยี่สิบ เอาแล้วดึง เอา เฮ้ย ตัวใกล้ๆไม่แปะวะเพื่อน แปะกูเป็น เอาแล้วแก๊กแล้ว เหมือนเปิดโปรครับ โอ้โห แม่นทุกตัว มีแก๊กแล้วแอคใหญ่แล้วเราโยกอยู่ในฟลอร์แบบนี้ โอ้จบเลยครับพี่ โอเคประมาณนี้นะครับผมอย่างที่ได้บอกไปว่าตัวพี่แกนั้นสามารถออกของกันตัวเองได้สักหนึ่งชิ้นหรือว่าออกตัดเลือด ถ้าโบ๊มันบ้านะครับ ถ้าโบ๊มันข้างเกินไปสามารถออกตัดเลือดได้นะครับ นี่ก็ พยายามเล่นเลยเพราะมันเป็น skin ฟรีนะครับ ผมต้องเล่นจริงจังหน่อยนะฮะ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะโอ้โหแยกเขี้ยวกรงเล็บแล้วก็ skin ที่โคตรสวยสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ bye bye นะครับผม ขอดูตรงนี้นานหน่อย เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ <laughs> อ้าวเรื่อง คุณต้องกดเข้าไฟไปยี่สิบสองโอ้โหเกือบ max